สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องแฟนเพจคูโบต้านะครับผมจากเกษตรยนต์ทาง Facebook และช่องทาง YouTube นะครับผม อ่ามื้อนี้ก็พบกับเซวออีกเช่นเคยนะครับกับบรรยากาศดีๆฝนรินๆนะครับผม มื้อนี้ก็วันที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เซวอพามาชมแทรกเตอร์ สองรุ่นนะครับพี่ใหญ่ นะครับฝั่งซ้ายมือจะเป็น M หนึ่งศูนย์แปด S นะครับขนาดหนึ่งร้อยแปดแรงม้า ฝั่งขวามือจะเป็น M เก้าแปดศูนย์แปด นะครับขนาดเก้าสิบแปดแรงม้านะครับ นะครับใหญ่ต่างกันบ่ครับพี่น้อง สูสีกันนะครับ หนึ่งร้อยแปดก็ต้องใหญ่กว่าอยู่แล้วนะครับผมใบมีดก็กว้างกว่านะครับ ใบมีด M หนึ่งร้อยแปด จะกว้างอยู่ที่สองเมตรสี่สิบนะครับ ส่วนใบมีด M เก้าแปด จะกว้างอยู่ที่สองเมตรยี่สิบนะครับ อ่าตัวนี้จะมีฟันพร้อมนะครับ ดูสวยงามนะครับ บึงบึกบึนดีนะครับในการใช้งาน นะครับ M หนึ่งร้อยแปด ก็ยังจะเป็น กองดักฝุ่นด้วยน้ำมันนะครับ อ่าแต่ว่า M เก้าแปด จะเป็นกองแห้งแล้วนะครับ เป็นกอง power core นะครับผม กองสองชั้นนะครับกองแห้ง ล้อนี่ใหญ่นะครับผม บึงเบอร์ยางก่อนเลยนะครับ สิบสามจุดหกขีดยี่สิบสี่ นะครับ ตัวนี้ สิบสองจุดสี่ขีดยี่สิบสี่ นะครับ ส่วนยางล้อหลัง M หนึ่งร้อยแปด นี่ สิบแปดจุดสี่ขีดสามสิบสี่ แล้วก็ M เก้าแปด จะอยู่ที่ สิบแปดจุดสี่ขีดสามสิบ นะครับ ใหญ่กว่ากันนิดนึงนะครับ ทางขึ้นนะครับตัวนี้จะเป็นบันได บันไดคันเดียวนะครับจะสูงแน่นะครับ อีพี่ครับเลยหัวเขามาอีกครับ ตัวนี้จะเป็นถังน้ำมันนะครับที่เติมน้ำมันบรรจุได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าลิตรนะครับ นะครับบางคนด้านหลังก็มีเหล้าจับพร้อมนะครับ ให้ดูห้องผู้โดยสารนะครับ กว้างนะครับ M หนึ่งร้อยแปด เรื่องใหญ่เรื่องกว้างนี่ต้องยกให้หนึ่งร้อยแปดเลยนะครับ นี่พวงมาลัยสามารถปรับได้นะครับ ตามความต้องการของลูกค้านะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับฝั่งซ้ายมือก็จะมี เกียร์โลเกียร์ไฮนะครับ เบรกมือนะครับแล้วก็ ขับเคลื่อนสองล้อกับสี่ล้อนะครับ ฝั่งขวามือจะเป็นเกียร์ลักนะครับคันเร่งมือ นะครับ control ควบคุมใบมีด control ควบคุมหาง ตัวด้านบางเรื่องนี้ก็จะเป็น พี ที โอ นะครับ นี่ครับเป็นไงครับ วิสัยทัศน์ในการมอง กระจกมีทั้งซ้ายและขวานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น สิบหก เกียร์เดินหน้า สิบหก เกียร์ถอยหลังนะครับ เกียร์จะหลายกว่านะครับ นี่สวยงามนะครับ เอ็ม หนึ่งร้อยแปด อ่าพามาดู เอ็ม เก้าแปดศูนย์แปด นะครับ รุ่นยอดฮิตนะครับขายดีเลยนะครับเดือนที่แล้วก็ขายดีนะครับ ตัวนี้บันไดขึ้นนะครับสองขั้น นะครับขั้นแรกก็จะอยู่ ใต้หัวเข่านะครับ ขั้นที่สองก็อยู่ แต่ถึงกันหัวเข่าขึ้นมาแต่ว่าร้อยแปดนี่ขั้นแรกอยู่พี่ครับ <laughs> จะอยู่เกือบเกือบขั้นที่สองต่ำกว่าขั้นที่สองของเก้าแปดอยู่นิดนึงนะครับ ถือว่าก้าวขึ้นยากกว่าอยู่นะครับแต่ว่าตัวนี้จะก้าวขึ้นง่ายนะครับ ดูห้องผู้โดยสารนะครับ กว้างขวางเหมือนกันนะครับ นี่ครับวิสัยทัศน์ในการดู พวงมาลัยก็ปรับได้เหมือนกันนะครับ เกียร์เดินหน้าถอยหลังก็อยู่ตำแหน่งฝั่งซ้ายใต้พวงมาลัยเหมือนกันนะครับ ฝั่งซ้ายมือก็จะมี ตัวขับเคลื่อนสี่ล้อหรือสองล้อนะครับส่วนฝั่งขวามือ นะครับมีทั้งเกียร์หลักคันควบคุม ใบมีดคันควบคุมหางนะครับ พี ที โอ เกียร์ โลไฮนะครับอยู่ฝั่งขวามือทั้งหมดนะครับ ตัวนี้จะเป็นสิบสองเกียร์เดินหน้าสิบสองเกียร์ถอยหลังนะครับ สวยงามเลยนะครับ ถังน้ำมันนะครับ ตัวหนึ่งร้อยแปดนั้นบรรจุได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าลิตรแต่ เอ็ม เก้าแปด บรรจุได้หนึ่งร้อยสิบลิตรนะครับ หนึ่งร้อยสิบลิตรนะครับสวยงาม อ่ามักขั้นใดชอบขั้นใดนะครับสามารถมาสอบถามราคาโปรโมชั่นกับเซลล์ได้นะครับ นี่นะครับ อ่ะมาเบิ่งราคาเลยนะครับ ราคาค่าตัวสองคันนี้นะครับ เริ่มจาก เอ็ม เก้าแปด ก่อนเลยนะครับรุ่นยอดฮิตนะครับ เอ็ม เก้าแปด ตัวรถบวกใบมีดยังไม่รวมอุปกรณ์ด้านหลังราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทตัวรถและใบมีดนะครับยังไม่รวมพันหลังแล้วก็ เอ็ม หนึ่งศูนย์แปด เอส นะครับขนาดหนึ่งร้อยแปดแรงม้าตัวรถบวกใบมีดราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสน กับอีก เจ็ดพัน บาทนะครับ อ่าสามารถสอบถามโปรโมชั่น หรืออยากจะวางดาวอ่าอยากจะดาว ดาวเท่าไรนะครับ ดาวหลักแสนดาวหลักหมื่นนะครับ ลูกค้าเช่าอ้อยก็จะดาวต่ำแน่นะครับ หรือว่าเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าเกรดก็สามารถฟรีดาวได้นะครับ หรือว่าเป็นลูกค้ายี่ห้ออื่นค่ายอื่นนะครับ อยากจะเปลี่ยนค่าย นะครับมาเป็นคูโบต้านะครับ อยากเอามา turn ง่ายๆเลยเอามา turn นะครับ ว่าจะเป็นค่ายสีเขียวสีแดง สีฟ้า คันเก่าๆสามารถนำมา turn เป็นคูโบต้ารุ่นยอดฮิตของเราได้นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับผมอ่าอยากจะซื้อรถกับเซวอก็สามารถ add ไลน์เข้ามาได้นะครับ add ไลน์เบอร์โทรศูนย์ แปด สอง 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 เก้า สี่ สอง ห้า แปด แล้วก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับยินดีให้ คำปรึกษานะครับ มีพร้อมส่งนะครับ M หนึ่งศูนย์แปด แล้วก็ M เก้าแปด M เก้าแปด นี้รถหลายเลยนะครับ <laughs> แล้วก็อุปกรณ์ด้านหลังของเราก็เยอะแยะเลยครับ รถไถก็มีครบทุกรุ่นนะครับ สนใจรุ่นใดหรือว่าอยากจะได้รุ่นน้อยก็นี่ว่าอยากได้ค่างวดที่แพงอยากได้รุ่นน้อยก็นี่นะครับ ก็สามารถสอบถามได้ รุ่นน้อยก็นี่รุ่นน้อยก็นี่ก็จะมี M แปดแปด M เจ็ดห้า M เจ็ดสิบ ก็ยังมีนะครับ M หกสอง M U ห้าเจ็ด M U สี่เก้า L ห้าสิบ นะครับ ท่านนี้จะเป็น L ห้าสิบ นะครับ L ห้าสิบ L สี่สิบ L สามสิบสอง หรือว่าจะเป็นแทรกเตอร์รุ่น B นะครับในการเข้าร่องอ้อยนะครับรุ่น B ยี่สิบเจ็ด แรง B ยี่สิบสี่ B ยี่สิบเอ็ด แรง นะครับมีครบทุกรุ่นเลยนะครับหรือว่าจะเป็นรถเกี่ยวนวดข้าวนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับบรรยากาศดีๆเซลวอพามาเบิ้งรถนะครับหรือว่าอยากจะเบิ้งรถรุ่นใดนะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้เซลวอก็ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณครับ